สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าว กับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับผม เมื่อวานนี้นะครับนายกเศรษฐาทวีสินมาพิษณุโลกก็เป็นคนไปต้อนรับเยอะแยะมากมาย มีกลุ่มเสื้อแดงครับไปถือป้าย ก็แสดงความยินดีไปถ่ายเซลฟี่ไปอะไรกัน ก็ถือว่าเป็นความสุขนะครับของแฟนคลับ พรรคเพื่อไทย แล้วก็มีสส สามคน ที่เป็นคนพิษณุโลกนะครับสสนพพลสสปานทิพย์เปลี่ยนชื่อแล้วผมจำไม่ได้แล้วก็สสดรหญิงซึ่งเป็นสสปาติลิตเป็นคนพิษณุโลก ก็มาต้อนรับก็เดินล้อมหน้าล้อมหลังนายก ครับผม ก็โอเคก็ไม่ว่ากันมันก็เป็นเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ใครก็อยากใกล้ชิดนายกนะ แต่ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งนะครับปรากฏตัว ที่พิษณุโลกแล้วก็ได้รับการต้อนรับ ไม่แพ้นายกเศรษฐาเลยจริงๆนะครับเขาคนนั้นก็คือบิ๊กโจ๊กครับ ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าบิ๊กโจ๊กมาทำไม ทำไมบิ๊กโจ๊กต้องมาด้วย ก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวก่อนที่จะมาคุยถึงบิ๊กโจ๊กมาฟังประหยัดประวัติเขาก่อน หลายคนอาจ จะอยากรู้จักให้มากขึ้นเอาคร่าวๆแล้วกัน บิ๊กโจ๊กนั้นนะครับ เขาดังมากในช่วงที่เป็นหัวหอกคณะทำงานของลุงป้อมครับ ตอนนั้นดังระเบิดเถิดเทิงเลยจริงๆนะแล้วก็มี เขาเรียกมีอะไรไม่ใช่พฤติกรรมพฤติกรรม ที่ ตำรวจเขาพูดถึงเขาเล่าร่ำลือกัน เยอะมากนะครับ แล้วก็มีปัญหาครับ โดนย้ายไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ตอนย้ายไปอยู่นู่น คำว่าอยู่สำนักนายกรัฐมนตรีมันมีสองแบบ แบบแรกคือได้ไปขึ้นตำแหน่งได้ไปทำงาน ผมนะครับเคย ไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีมาแล้ว ช่วงที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีผมอยู่ครบ ท่านเลยตอนถึงปัดถึงทำการรัฐประหารผมถึงต้องกลับมาที่ตั้งเดิม แต่บิ๊กโจ๊กโดนเด้งไปอยู่สำนักนายกครับแล้วก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลย ปลัดสำนักนายกก็ไม่กล้ายุ่งไม่กล้าแตะเพราะจริงๆแล้วไปก็ไปเป็นลูกน้องปลัด ก็เดินทางไปอินเดียครับก็ถือว่าเป็นการพักผ่อน แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมด้วยไปบวชที่อินเดีย แล้วบิ๊กโจ๊กไม่ธรรมดานะครับแจ้งความเอาเรื่อง ไม่รู้แจ้งความหรือเปล่าแต่ก็ร้องเรียนเอาเรื่อง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ที่ ย้ายเขาโดยมิชอบครับ ไม่รู้แจ้งไปที่ไหน ไปศาลปกครองหรือไปอะไรก็ไม่รู้นะแจ้งไปปรากฏว่า แทนที่พลเอกประยุทธ์จะโกรธไม่ครับ ไม่ไม่โกรธ จะเล่นงานไม่ครับ แต่งตั้งให้กลับมาเป็นที่ปรึกษาพิเศษสบเก้า อยู่แป๊บหนึ่งก็ขึ้นไปเป็นผู้ช่วยผบตร แล้วก็เป็นรองผบตร และปัจจุบันนี้ที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้ เกือบจะได้เป็นผบตรครับ โอ้โห เป็นยังไง บิ๊กโจ๊ก เขาคือ ตำรวจในตำนานครับ ตำรวจผู้มากบารมี เป็นผู้บังคับการนะครับติดยศพลตำรวจตรีด้วยวัย ไม่ถึงสี่สิบห้า สี่สิบสี่กว่ากว่าได้เป็นนายพลนะครับ อยู่ที่ เป็นตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจ อยู่ที่สำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำหน้าที่ประสานนายกรัฐมนตรี ก็คือ ประสานกับ บิ๊กโตแต่ปรากฏว่าไม่ครับกลับมาอยู่กับบิ๊กป้อมเพราะตอนนั้นบิ๊กป้อมดูแลตำรวจ นะ แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวในปีเดียวกันแป๊บเดียว ไอ้ผู้บัญชาการ ตำรวจที่อยู่ ประสานนายกอ่ะมันไม่ไม่ไม่ใหญ่ มาเป็นผู้บังคับการ ตำรวจท่องเที่ยวมันใหญ่ขึ้น แล้วก็ขึ้นเป็นผู้บังคับการตำรวจสายตรวจครับ แล้วก็ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโอ้โห <coughs> สุดยอดเลยทีเดียวแล้วก็โยกมาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว แล้วก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองครับ เป็น ผู้บัญชาการ ที่อายุน้อยที่สุด ในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งด้วยวัยเพียง สี่สิบแปด ปีเป็นพลตำรวจโทครับ เป็นพันตำรวจตรี เป็นพลตำรวจตรีวัย สี่สิบห้า สามปีเป็นพลตำรวจโทครับ เราเคยได้ยินพลตำรวจเอกจักรทิพย์ผบตร ได้โทรศัพท์คุยกับใครก็ไม่รู้ บอกว่า จะให้ให้พลโทมาสั่งพลเอกได้ไงผมก็ไม่รู้ว่าพลโทคนนั้นคือบิ๊กโจ๊กหรือเปล่า <laughs> แล้วตอนที่บิ๊กป้อมยิ่งใหญ่ดูแลตำรวจ เขาลือว่านะ การแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจทั่วประเทศนั้น บิ๊กโจ๊กเป็นคนจัดการ ผม ได้พูดคุยกับตำรวจซึ่งเป็นพรรคพวก เป็นพรรคพวกเป็นนายตำรวจนะนะ แล้วก็ได้คุย กับพวกโจรนะ พวกโจรคุยกับพวกมาเฟีย เขาก็จะพูดถึงบิ๊กโจ๊กให้ผมฟังเขาเล่ารายละเอียดยิบเลย ผมจะบอกให้ข้อมูลสำหรับบิ๊กโจ๊กนะ ที่อยู่กับผมนะผมไม่แพ้อัจฉริยะเลยจะบอกให้ ข้อมูลแล้วผมลึกกว่าด้วย แต่ผมก็ไม่รู้จะมา มาพูดทำไมไม่รู้ว่าจะไปร้องเรียนจะไปแจ้งความ ทำไม เพราะก็รู้อยู่แล้วว่าทำอะไรไม่เขาไม่ได้หรอก ก็ได้แต่ไปสร้างคอนเทนต์ แต่ผมทำหนังสือไป ไปร้องเรียนนู่นไปร้องเรียนนี่ไปร้องก็ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกครับเพราะเขารู้ ในวงการตำรวจผบ.ตร.ทุกคนเขารู้ แล้วก็รู้ด้วยว่าทำอะไรบิ๊กโจ๊กไม่ได้ นะครับ อ่ะ อันนี้ประวัติคร่าวๆนะ แล้ว เมื่อบิ๊กโจ๊กมาดูแลความมั่นคง ความมั่นคงก็คือต้องดูแลม็อบไง โอเคไปกับ ผู้กองธรรมนัส ไปม็อบไงผู้กองเขาไปม็อบไงไปด้วยก็ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่ควรที่จะไปไปนั่งข้างผู้กองธรรมนัส เข้าใจป่ะ แล้วก็แถลงข่าวมันไม่ใช่เว้ยคือไปดูแลม็อบต้องไปอยู่ห่างๆต้องรู้จักอะไรนะบทบาทของตัวเอง ตัวเองไม่ใช่รัฐมนตรี ตัวเองไม่ได้มีตำแหน่งเป็นเป็นผู้ช่วยเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรไม่มีแล้วไปนั่ง แถลงข่าวกับเขาอ่ะมันไม่ใช่แล้วนี่มันม็อบแบบ มันไม่ได้ม็อบรุนแรงไง มันม็อบธรรมดาม็อบพื้นๆถ้าเกิดไปเจอม็อบรุนแรงไปเจอม็อบกปปสไปเจอม็อบนปชเขาไม่สนหรอกบิ๊กโจ๊กนะ เขาไม่ได้สนหรอกรัฐมนตรีนะนายกรัฐมนตรีเขายังไม่สนเลย ไอ้อย่างนี้มันแบบม็อบธรรมดาม็อบเชียร์ ใช่ป่ะ แล้วไปยืนทำไมอันนั้นก็โอเค ก็ไม่ว่ากันก็ว่าแล้วเนี่ยแต่ก็ก็ไม่ได้ไม่มีปัญหาแล้วแต่การที่เราเดินตามนายกเศรษฐาผมว่าเดินเดินตามทำไม เดินตามทำไม ไปแย่งอาชีพเขามี พันตำรวจเอกคนหนึ่งอ่ะ ก็จะได้ในพลแล้วนะที่เป็นตำรวจ ติดตามที่เดินตาม ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณมาสมัยคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็มาสมัยคุณเศรษฐา เนี่ยเขาเป็นบอดี้การ์ดเขาจะคู่กายตลอด แต่ก็ยังไม่เห็นฝีไม้ลายมือเพราะยังไม่เห็นมีใครมาทำร้าย นายกนะ ถ้ามีใครประชิดตัวทำร้ายนายกเราก็จะเห็นฝีมือ พันตำรวจเอกคนนี้อ่ะเขามีคู่กายอยู่แล้วอย่างน้อยมาจังหวัดพิษณุโลกเขามีผู้บังคับการภาค นะซึ่งเป็นพลตำรวจโทแล้วก็มีผู้บังคับการจังหวัดซึ่งเป็นพลตำรวจตรี ก่อนที่นายกจะมาเขาเคลียร์พื้นที่อยู่แล้ว คือบิ๊กโจ๊กไม่ต้องมายุ่งอะไรหรอกเขาทำอยู่แล้วเพราะพิษณุโลกมีคนใหญ่คนโตมาเยอะแยะคุณทักษิณก็เคยมาคุณยิ่งลักษณ์ก็เคยมาพลเอกประยุทธ์ก็เคยมา ท่านประธานองคมนตรีก็เคยมาพลเอกสุรยุทธ์ ก็เคยมาคนใหญ่คนโตมาเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว นะครับ ในหลวงเชื้อพระวงศ์ต่างๆก็มาเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงหรอกครับ เขารู้ครับเขารู้ <laughs> มาเดินตาม ผมก็เลยงงๆเอางี้ไหม นายกเศรษฐา ทำหนังสือไปถึงบิ๊กต่อไหม ยืมตัวมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย มาให้มาเป็นตำรวจติดตามคุ้มกัน นายกเศรษฐาเอาอย่างนั้นเลยไหม เออดีไหม หรือก็ให้ ให้บิ๊กโจ๊กไปอยู่ไหนดีวะ ไม่ได้เลยเพราะตำแหน่งมันมีอยู่ไง รองผบตรมันต้องทำงานไง ขอตัวไปอยู่สำนักนายกรัฐมนตรีเลยไหมโอ้ เอางั้นไหม เออใช่ว่ะกลับไปอยู่อีกรอบหนึ่งเพื่อมาเดินตามนายกเศรษฐา <coughs> แล้วพอบิ๊กต่อ เกษียณปีหน้า ก็แต่งตั้งมาเป็นผบตรเลย เออเอางั้นดีกว่าไหม เพราะภาพที่เห็นแล้วผมแม่งไม่โอเคมีพรรคพวกถ่ายรูปมาลงกลุ่มมั่งส่วนตัวมั่งถ่ายรูปกับบิ๊กโจ๊กรู้สึกเขาภาคภูมิใจมากเลยนะ ไอ้ที่ได้ถ่ายรูปกับบิ๊กโจ๊กผมก็ไม่เข้าใจว่าภูมิใจตรงไหนวะ รู้จักก็ไม่รู้จักก็แค่เจอแล้วก็ถ่ายรูป ไม่ต้องหรอกมั้งก็ถ้าอยากจะมีรูปก็ให้ artwork นี่แหละตัดต่อ เอารูปบิ๊กโจ๊กมาติดกับเราก็ได้ผมอะในโจกของผมเห็นไหมรูปผมอะ ประกบกับ นายกไม่รู้กี่คนละประกบกับคนยิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลยเอางั้นก็ได้มั้งไม่ต้องเสียเวลาไปหรอกไปถ่ายรูปกับบิ๊กโจ๊กครับ วันนี้ก็จะบ่นให้ฟังแล้วกัน เพราะมีพรรคพวกฝากมา ลูกพี่ผมที่ผมนับถือฝากมา ให้พูดถึงบิ๊กโจ๊กมันหน่อยเขาบอกงี้ <laughs> อ้าว ก็เลยพูดแล้วนะครับแต่ก็ใจตรงกับผมอะคือผมอยากจะพูดเรื่องนี้อยู่แล้ว ครับการเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมันเป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่นะครับไม่ใช่ตำแหน่งเดินตามนายกนะครับ เข้าใจมาถ้านายกทำผิดนะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีสิทธิ์ ชาร์จมีสิทธิ์ล็อกนายกเข้าคุกนะครับ เพราะฉะนั้น ผมว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดพายชุมพลครับวัดที่ผมบวช ผมบวชมาสองวัดนะครับวัดหนึ่งวัดชมพูพลวัดใหม่ชมพูพลที่บ้านโป่งราชบุรีตอนนั้นบวชตอนเด็กๆบวชพรรษาหนึ่ง แล้วก็เพิ่งมาบวชที่วัดพายชุมพลนี่ ตอนแก่ นะก็สองวัด เดี๋ยวก็ต้องบวชอีกครั้งหนึ่งจะได้เป็นชายสามโบสถ์ <laughs> อ่า มาที่นี่แล้วก็มีความสุขนะครับบรรยากาศ ดีมากๆเลยครับในวัดแห่งนี้ก็ขอ ขอขอรณรงค์นะ ใครที่อยากอยากจะบวชนะมาบวชที่นี่ครับท่านเจ้าวาด ดีเก่ง แล้วก็สอนสั่งสอนดี ถ้ายังไม่มีโอกาสบวชนะก็มาอ่านหนังสือของผมหน่อยแต่อันนี้เป็นหนังสือสายสายมูเตลูนะครับ ซึ่งจะรวมเรื่องราวมูเตลูทั้งหมดเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจของพวกเรา ผมมาทำมาแล้วนะผมถึงนำมาเขียน เพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยผมตกอับตกต่ำแบบ สิ้นเนื้อประดาตัวเลยครับเป็นหนี้หลายล้าน แล้วก็เลยต้องหันหาสายธรรมะ แล้วก็หันหาสายเทพเจ้า นะก็มันก็ช่วยผมได้ ผมก็ผมแน่นะผมไม่เคยกลัวใคร แต่ก็ไม่แน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะก็ต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวเหมือนกับเจ้าสัวเหมือนกับนายพลเหมือนกับ ผู้นำรัฐบาลร้ายต่อหลายคนซึ่งมีสิ่งยึดเหนี่ยวก็คือเทพเจ้านะครับ ทุกคนก็จะมีเทพเจ้าประจำตัว ซึ่งเป็นเทวดาประจำตัว ก็ลองมาอ่านดูนะครับราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทครับ นำเงินไปเข้ากองทุนอิสระพลนะครับซึ่งดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด ตอนนี้ก็ดูแลอยู่ทุกวันนะผม ก็นำเงิน ที่ขายหนังสือได้เนี่ย แล้วก็มันมีความสุขนะครับเวลาเรา เราให้ ช่วยผู้ยากไร้พวกคนไร้บ้านมั่งพวกไร้บ้าง ดูสายตาเขาก็โอเคนะ สายตาเขาก็แบบขอบคุณเรา แล้วก็เอาอาหารไปให้หมาเนี่ย หมามันก็มองหน้าเรานะ แล้วมันเหมือนก็มันมันก็ขอบคุณเรา ครับผมก็มาช่วยกัน ถ้าเกิดขายได้เยอะผมก็ได้ช่วย คนได้ช่วยหมาได้เยอะขายได้น้อยผมก็ได้ช่วยตามอัตภาพก็เท่านั้นเอง ติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทาง ไลน์ และก็ทางโทรศัพท์ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับ แล้วก็ฟังผมจบแล้วก็ดูคลิปโฆษณาท้ายด้วย แล้วก็ช่วยสั่งซื้อของผมด้วยครับ วันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ขอบคุณนะครับที่นำหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตมาให้ผมเซ็น ท่านที่สนใจนะครับ ราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท นำเงินไปเข้ากองทุนอิสรพลช่วยเหลือผู้ยากไร้และหมาจรจัดครับ